เหงียนบ้าคลั่ง สิ้นหวังหมดแล้วความภูมิใจ สปิริตสุภโชคพลิกวิกฤตซัปโปโร ความตื่นเต้นในวงการฟุตบอลเอเชียกลับมาอีกครั้ง เมื่อชื่อของ สุภโชค สารชาติ ปรากฏขึ้นกลางเวทีเจลีกในฐานะนักเตะไทยเพียงไม่กี่คนที่สามารถสร้างปรากฏการณ์สะเทือนญี่ปุ่นได้จริงๆ เรื่องราวของเขากับคอนซาโดเลซัปโปโรกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความพยายาม การต่อสู้และจิตวิญญาณนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเหงียนกวงไฮตัวแทนแห่งเวียดนามที่ครั้งหนึ่งเคยถูกยกให้เป็น ดาวรุ่งแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กลับตกอยู่ในภาวะสิ้นหวังและหมดความภูมิใจ หลังจากความฝันในลีกต่างประเทศต้องพังลงอย่างน่าเจ็บปวด เรื่องราวระหว่างสองเส้นทางนี้จึงกลายเป็นภาพสะท้อนของความต่างในจิตใจ ความมุ่งมั่นและสปิริตของนักฟุตบอลตัวจริง สุภโชคเริ่มต้นเส้นทางของเขาอย่างเงียบๆจากการเป็นเด็กหนุ่มที่ฝึกซ้อมอยู่ในรั้วบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสโมสรชั้นนำของไทยเขาไม่ได้เป็นเด็กที่โดดเด่นในทุกแมตช์แต่ทุกครั้งที่ลงสนามเขาเต็มไปด้วยความตั้งใจที่จะพัฒนา ทุกการสัมผัสบอลของเขาเหมือนมีจังหวะของคนที่เข้าใจเกมอย่างลึกซึ้ง เมื่อถึงจุดหนึ่งที่ฝีเท้าของเขาพร้อม และจิตใจของเขาแกร่งพอเขาก็ได้รับโอกาสครั้งสำคัญในการย้ายไปค้าแข้งที่เจลีกกับคอนซาโดเล ซัปโปโรการเดินทางครั้งนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย การต้องเผชิญกับความแตกต่างทางวัฒนธรรม ภาษาและสไตล์ฟุตบอลที่เข้มข้นกว่าไทยลีกหลายเท่า ทำให้สุภโชคต้องปรับตัวอย่างหนัก แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากนักเตะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คนอื่นคือ ใจ ในขณะที่เหงียนกวงไฮกำลังพยายามไล่ตามฝันของตัวเองในลีกยุโรป เส้นทางของเขากลับเต็มไปด้วยแรงกดดันจากทั้งในประเทศและนอกประเทศ เมื่อเวียดนามเคยภาคภูมิใจกับการมีนักเตะไปเล่นต่างแดน แต่เมื่อผลลัพธ์ไม่เป็นอย่างที่คาดหวัง ความกดดันก็กลับกลายเป็นดาบที่ย้อนมาทิ่มแทงใจของเขาเอง ความคาดหวังสูงเกินไปทำให้เหงียนเหมือนต้องแบกทั้งประเทศไว้บนบ่า แต่สุภโชคไม่เคยให้แรงกดดันแบบนั้นเข้ามาทำลายจิตใจ เขาเลือกจะมุ่งไปข้างหน้าอย่างเงียบๆปล่อยให้ผลงานในสนามพูดแทนคำพูดทุกคำ ฤดูกาลแรกของสุภโชคในเจลีกไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เขาเริ่มจากการเป็นตัวสำรองต้องเรียนรู้ระบบการเล่นที่เข้มข้นและรวดเร็วกว่าไทยลีกมาก แต่สิ่งที่แฟนบอลญี่ปุ่นเริ่มสังเกตเห็นคือความมุ่งมั่นของนักเตะไทยคนนี้ เขาไม่เคยยอมแพ้ไม่ว่าจะเจอคู่แข่งแข็งแกร่งแค่ไหน เขาวิ่งจนหยดเหงื่อสุดท้ายทุกครั้งที่ได้โอกาสลงสนามเขาสร้างความแตกต่างแม้บางครั้งจะไม่ได้ทำประตูหรือแอสซิสต์แต่การเคลื่อนไหวของเขามีความหมายต่อเกมเสมอ แล้วจุดเปลี่ยนก็มาถึงเมื่อซัปโปโรเริ่มตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบาก ทีมประสบปัญหาฟอร์มตกอย่างต่อเนื่อง ผู้เล่นหลายคนบาดเจ็บสภาพทีมดูเหมือนจะไม่มีใครสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กันแอละกันได้อีก แต่ในช่วงเวลาที่ทีมต้องการคนยืนหยัดที่สุด สุภโชคกลับกลายเป็นคนที่ก้าวขึ้นมานำด้วยหัวใจ เขาเริ่มทำประตูสำคัญในเกมใหญ่ๆทั้งต่อหน้าผู้ชมในซัปโปโรโดมและในเกมเยือนที่กดดัน ความมั่นใจของเขาเพิ่มขึ้นทุกนาที และสิ่งนั้นก็กลายเป็นแรงผลักให้เพื่อนร่วมทีมเริ่มกลับมาสู้ด้วยกันอีกครั้ง ภาพที่แฟนบอลญี่ปุ่นและไทยจะไม่มีวันลืม คือช่วงเวลาที่สุภโชคทำประตูสุดสวยจากนอกกรอบในเกมที่ซัปโปโรเกือบพ่ายแพ้ เขาชูมือขึ้นฟ้าน้ำตาไหลพรากแต่เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจ มันไม่ใช่แค่ประตูหนึ่งในเกมแต่คือสัญลักษณ์ของความไม่ยอมแพ้ของคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ยืนหยัดบนเวทีใหญ่ด้วยตัวของตัวเอง ในทางตรงข้ามเหงียนกวงไฮที่ครั้งหนึ่งเคยถูกคาดหวังว่าจะเป็นเมสซี่เวียดนาม กลับต้องเผชิญกับฝันร้ายในยุโรป เขาไม่สามารถปรับตัวกับระบบฟุตบอลฝรั่งเศสได้ การถูกกลดบทบาทในทีมและไม่ได้รับโอกาสลงสนามต่อเนื่องทำให้ความมั่นใจของเขาค่อยๆสลายไปเสียงวิจารณ์จากแฟนบอลเวียดนามเริ่มดังขึ้น จากความภูมิใจกลายเป็นความผิดหวัง และในที่สุดเขาก็ต้องกลับมาเล่นในลีกเวียดนามเหมือนเดิม มันไม่ใช่ความล้มเหลวในเชิงฝีเท้าเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการล้มเหลวในจิตใจที่ไม่สามารถยืนหยัดในความกดดันของโลกภายนอกได้ แฟนบอลเวียดนามหลายคนเริ่มรู้สึกเหมือนความภูมิใจที่เคยมีถูกพรากไป พวกเขาเคยเชื่อว่าเหงียนคือสัญลักษณ์ของความเท่าเทียมในเอเชีย แต่วันนี้กลับต้องยอมรับความจริงว่านักเตะไทยอย่างสุภโชคกลับสามารถพิสูจน์ตัวเองในเจลีกได้อย่างน่าทึ่ง ในขณะที่ตัวแทนของพวกเขากลับล้มเหลวในยุโรป ความบ้าคลั่งของแฟนบอลเวียดนามในโลกออนไลน์สะท้อนถึงความเจ็บปวดและความอิจฉาที่ปะปนกันอยู่ พวกเขาเริ่มแสดงความคิดเห็นอย่างรุนแรง ทั้งในเพจของสโมสรญี่ปุ่นและในสื่อโซเชียลต่างๆ บางคนถึงขั้นบอกว่า เวียดนามไม่มีวันตามไทยทันในฟุตบอลอาชีพอีกแล้ว แต่ในขณะเดียวกันแฟนบอลไทยกลับรู้สึกภูมิใจในตัวสุภโชคอย่างสุดหัวใจ เขาไม่ได้แค่เป็นนักเตะที่ไปต่างแดน แต่เป็นตัวแทนของคนไทยที่ยืนหยัดต่อแรงกดดันอย่างสง่างาม เขาพิสูจน์ว่าแม้จะมาจากประเทศเล็กๆในสายตาของฟุตบอลโลกแต่ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่เขาสามารถสร้างชื่อเสียงให้ทั้งประเทศได้ ความแตกต่างที่แท้จริงระหว่างสุภโชคกับเหงียนอาจไม่ใช่แค่เรื่องฝีเท้า แต่คือจิตวิญญาณสุภโชคเข้าใจว่าการเล่นในต่างแดนไม่ใช่เรื่องง่าย เขาไม่เคยคาดหวังว่าจะประสบความสำเร็จตั้งแต่วันแรก แต่เลือกที่จะเรียนรู้ทุกวันจากสภาพแวดล้อมรอบตัว เขามักจะพูดเสมอว่า ผมแค่อยากเล่นฟุตบอลให้ดีที่สุดในทุกนัด คำพูดง่ายๆแต่สะท้อนถึงความเข้าใจในแก่นแท้ของกีฬา ช่วงเวลาวิกฤตของซัปโปโรในปีนั้นถูกเรียกว่า ฤดูกาลแห่งการทดสอบหัวใจ เพราะทีมต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ติดติดกันแฟนบอลเริ่มหมดศรัทธาแต่สุภโชคคือคนที่ยังคงยิ้มเดินเข้าไปกอดเพื่อนร่วมทีมหลังจบเกม แม้จะพ่ายก็ตามเขาส่งพลังบวกให้กับทุกคนและสิ่งนั้นแหละที่เปลี่ยนบรรยากาศของทีมทั้งทีม เมื่อเกมต่อต่อมาซัปโปโรเริ่มกลับมาคว้าชัยชนะเสียงเชียร์ในสนามกลับมาดังกึกก้องอีกครั้ง สื่อญี่ปุ่นเริ่มพูดถึงสุภโชคมากขึ้น เขาได้รับฉายาใหม่ว่า สปิริตแมนแห่งซัปโปโร นักข่าวญี่ปุ่นบางคนถึงกับเขียนบทความว่า นี่แหละคือความหมายของคำว่า never give up ในภาษาญี่ปุ่นแบบที่แท้จริง ภาพของเขาในชุดแข่งสีแอร์ดงดำกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆหลายคนในฮอกไกโดรวมถึงแฟนบอลไทยที่เฝ้าดูจากอีกซีกโลก ในประเทศไทยสื่อกีฬาทุกสำนักต่างนำเสนอข่าวของสุภโชคอย่างภาคภูมิใจ เขากลายเป็นแบบอย่างของเยาวชนไทยรุ่นใหม่ที่อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เขาแสดงให้เห็นว่าการไปเล่นต่างประเทศไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป ถ้าคุณมีวินัยความอดทนและความมุ่งมั่นที่แท้จริง ในขณะที่ความสำเร็จของสุภโชคยังคงต่อเนื่อง เหงียนกลับกลายเป็นเงาของตัวเองในลีกบ้านเกิด เสียงเชียร์ที่เคยดังกลับกลายเป็นเสียงคร่ำครวญ ความภาคภูมิใจที่เคยล้นทะลักในหัวใจของแฟนบอลเวียดนามกลับแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธ บางคนเริ่มหันไปยกย่องนักเตะไทยแทน นั่นคือสิ่งที่ทำให้แฟนบอลเวียดนามบางส่วนถึงกับบ้าคลั่ง จริงๆ พวกเขาไม่สามารถรับได้ว่าไทยซึ่งเคยถูกมองว่าเป็นคู่แข่งระดับภูมิภาค กลับก้าวนำไปไกลขนาดนี้ ในช่วงเวลาหนึ่งมีคลิปไวรัลในโซเชียลญี่ปุ่นเป็นภาพสุภโชคพูดกับสื่อหลังจบเกมว่า ขอมาจะไม่ยอมให้ใครหมดหวังกับทีมนี้ คำพูดนี้ไม่ใช่เพียงข้อความปลุกใจธรรมดา แต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธาในตัวเองและทีม เขาพูดด้วยรอยยิ้มแต่ดวงตาเต็มไปด้วยแววแน่วแน่ สื่อญี่ปุ่นต่างชื่นชมว่า เขาไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่นจากต่างประเทศ แต่เป็นคนของซัปโปโรโดยจิตวิญญาณ ในมุมมองของแฟนบอลไทยเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องฟุตบอล แต่มันคือความภาคภูมิใจระดับชาติ เหมือนกับการที่คนไทยคนหนึ่งสามารถยืนอยู่ในประเทศที่มีระบบฟุตบอลดีที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย และไม่เพียงยืนได้แต่ยังเปล่งแสงสว่างของตัวเองออกมาได้อย่างสวยงาม เรื่องราวของสุภโชคกลายเป็นแรงผลักให้เยาวชนไทยอีกหลายร้อยคนเริ่มกลับไปฝึกซ้อมอย่างจริงจัง พวกเขาเริ่มเชื่อว่าฝันสามารถเป็นจริงได้ สิ่งที่ทำให้สุภโชคแตกต่างจากคนอื่นอีกอย่างหนึ่งคือ ความถ่อมตน เขาไม่เคยพูดว่าตัวเองเก่งหรือเหนือกว่าใคร ทุกครั้งที่ถูกถามถึงความสำเร็จ เขามักจะตอบว่า ผมยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้ คำพูดนี้สะท้อนถึงความเป็นมืออาชีพ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาได้รับความรักจากแฟนบอลญี่ปุ่นอย่างรวดเร็ว ซัปโปโรสามารถรอดตกชั้นในฤดูกาลนั้นได้แบบปาฏิหาริย์ หลายคนบอกว่าถ้าไม่มีสุภโชคทีมอาจจะไม่รอดเพราะนอกจากฝีเท้าเขายังนำความเชื่อและพลังบวกมาสู่ทีมในช่วงเวลามืดมนที่สุด ความสปิริตของเขาได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนร่วมทีมหลายคนลุกขึ้นมาสู้ต่อ และหลังจบฤดูกาลสโมสรได้ตัดสินใจขยายสัญญาเขาออกไปอีก พร้อมมอบเสื้อหมายเลขสำคัญให้ถือเป็นการยอมรับว่าเขาไม่ใช่แค่ผู้เล่นไทยอีกคน แต่เป็นหัวใจของทีม เรื่องราวของสุภโชคกับซัปโปโรถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในสื่อเอเชีย หลายคนยกให้เขาเป็นนักเตะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในเจลีกยุคใหม่ ขณะที่แฟนบอลเวียดนามบางส่วนเริ่มตั้งคำถามว่า เหตุใดนักเตะของพวกเขาจึงไม่สามารถไปถึงระดับเดียวกันได้ ทั้งที่เวียดนามเองก็มีระบบเยาวชนที่ดี แต่คำตอบอาจอยู่ที่ จิตใจ เพราะฟุตบอลไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิค แต่คือเรื่องของหัวใจความมุ่งมั่นและการไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ในที่สุดเหงียนอาจต้องยอมรับว่าเส้นทางของเขากับสุภโชคนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง คนหนึ่งถูกแรงกดดันกลืนกินจนหมดไฟ อีกคนใช้แรงกดดันนั้นเป็นเชื้อเพลิงให้ตัวเองเปล่งแสงยิ่งกว่าเดิม และนั่นคือสิ่งที่ทำให้สุภโชคไม่ได้แค่เป็นนักเตะไทยในเจลีก แต่เป็นตำนานที่คนทั้งเอเชียจะจดจำ เมื่อแฟนบอลเวียดนามมองไปยังภาพของสุภโชคที่ยืนชูแขนหลังทำประตู พวกเขาอาจรู้สึกทั้งเจ็บและอิจฉา แต่ในความเป็นจริงภาพนั้นควรเป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งภูมิภาค เพราะสุภโชคได้พิสูจน์แล้วว่าคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็สามารถยืนอยู่ในเวทีระดับสูงได้อย่างสง่างาม หากมีสปิริตและความศรัทธาในตัวเองมากพอ วันนี้ชื่อของสุภโชคจึงไม่ได้เป็นเพียงชื่อของนักเตะไทยคนหนึ่งอีกต่อไป แต่คือสัญลักษณ์ของความหวังของคนทั้งชาติ และคำว่า สปิริตสุภโชค กลายเป็นตำนานที่บอกทุกคนว่าแม้ในวันที่สิ้นหวังที่สุดหากยังไม่ยอมแพ้ปาฏิหาริย์ก็สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ